สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเชื่อว่าพระเอกไม่รังเกียจแม้เชื้อสายจริงเป็นชาวภูไทไม่ใช่ไทยแท้โบเมลดานางเอกสาวหน้าหวานที่กำลังถูกจับตามองว่าเป็นดาวรุ่งคนใหม่ของวงการบันเทิงช่องสามเราจะพาไปทำความรู้จักเธอกันให้มากขึ้นครับบอกเลยว่านางเอกคนนี้ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเพียงอย่างเดียวเป็นสาวที่กำลังฮอตมากๆเลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกสาวดาวรุ่งของวงการบันเทิงโบเมลดาสุศรีที่นอกจากความสวยแล้วเธอยังเป็นนางเอกที่มากความสามารถทั้งในเรื่องการแสดงร้องเพลงและเดินแบบเป็นการรับละครบ้านหลังใหม่ทางช่องสามเป็นครั้งแรกของนางเอกสาวโบเมลดาสุศรีกับละครเรื่องมนรักหนองผักกะแยงในบทของชมพู่เจ้าตัวเผยว่าแล้วก็เรื่องภาษาก็มีปรับค่ะถึงแม้ว่าพ่อของโบจะเป็นคนอีสานแต่ก็จะมีสำเนียงภาษาที่ไม่เหมือนกันคือแม่โบเป็นคนภูไทยสำเนียงก็จะไม่ใช่ภาษาอีสานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีความเหน่ออยู่หน่อยๆส่วนพ่อก็เป็นคนขอนแก่นซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้พูดกันมากนักทำให้ไม่ได้เรียนรู้ภาษาอีสานมากขนาดนั้นเวลาโบพูดในละครถ้าสังเกตและฟังให้ดีก็มีเหน่อบ้างเป็นอีสานสุพรรณบางคำก็แอบลืมบ้างหวานกว่านี้ก็เกิดคำว่าคลั่งรักไปแล้วสำหรับคู่พระเอกนางเอกอาเล็กธีรเดชและโบเมลดาที่เพิ่งผ่านทริปต่างประเทศด้วยกันมาจนถูกแซวว่าแกล้งแกล้งใช้ชีวิตคู่และล่าสุดในงานแต่งงานของสาวแอร์งานนี้มีช็อตเด็ดเมื่อสาวแอร์โยนช่อดอกไม้ท่ามกลางเพื่อนสาวที่รอรับอย่างตื่นเต้นและแล้วป๋อมแปมนิติก็ได้รับดอกไม้ช่อนั้นรีบวิ่งแหกแถวเพื่อนๆนำไปให้นางเอกสาวโบเมลดาทุกคนยิ้มหัวเราะให้กับความน่ารักของป๋อมแปมในขณะที่ทุกคนเชียร์ให้สาวโบเป็นเจ้าสาวคนถัดไปสาวโบและอาเล็กธีรเดชก็ได้เข้ามาอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวด้วยความเขินท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ